เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเป็นเคลียร์คลังนะครับ EP ที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปเคลียร์คลังมานานมากนะครับก็วันนี้เป็น Hotel นะครับทุกคน30รอบนะครับก็คลิปที่แล้วไม่ใช่คลิปที่แล้วที่เคยลง Hotel ไปเป็น EP ไหนไม่รู้และจำไม่ได้นะครับก็คือ20กว่ารอบใช่ไหมวะหรือเท่าไหร่นะครับ ก็รอบนี้คลิปนี้นะครับผมเป็น30รอบนะทุกคนมาดูกันว่า Hotel จะให้อะไรเราเหมือนเดิมครับไม่มีคูณเซนครับใช้4ตัว4จอเหมือนเดิมครับ30รอบน่าจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะสำหรับ Hotel ว่ามันจบเร็วครับน่าจะประมาณ2ชั่วโมงครึ่งได้นะครับสำหรับ30รอบ Hotel แต่ถ้าเป็นพวก Subway H Road เนี่ยอาจจะใช้เวลา3ชั่วโมงขึ้นไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวหาว่าผมลำเอียงโกหกมาดูก่อนนะ ID ไก่ไม่มีตังค์นะครับไม่มีตังค์เลยเนี่ยไม่มีตังค์เลย ID นี้มี 3,000 นะครับแล้วก็ ID นี้มี400ครับ ID นี้200นะจำช่วยกันนะครับเดี๋ยวหาว่าผมโกหกเว้ยเฮ้ยทำไมได้ตังค์เยอะอะไรเงี้ย <laughs> 4จอ30รอบทุกคนวันนี้ไม่มีคนเซ็นครับมีแต่คูณ EXP นะครับผม มาดูกันว่าวันนี้ Hotel จะให้อะไรกับเราบ้างนะครับ แล้วก็ใบบวกเรทใบบวกจะได้มากี่ใบนะครับเดี๋ยวดูก่อนใบบวกไม่มีนะครับไม่มีเลยไม่มีใบบวกไม่มีกันแตกเลยนะครับ ของมีแค่นี้ เดี๋ยวไปเจอกันครับทุกคนตอนผมเล่นเสร็จเลยแล้วกันตอนเคลียร์เสร็จเลย30รอบประมาณ2ชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีผมจะสรุปให้นะครับผมว่า ได้ของอะไรมาบ้างนะครับของจิปาถะ แล้วก็ได้เงิน M มาเท่าไหร่นะครับกี่ M ตอนนี้มีอยู่2,900,000เอ้ย2,090,000นะตีไป2,100,000แล้วกันนะครับตีไป 2.1M นะครับเงินที่มีนะตอนนี้นะเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับทุกคนท้ายคลิปตอน เล่นเสร็จเลยแล้วกัน
มึงจะวัดด้วยหมัดหรือจะวัดด้วยเชิงแล้วก็คนละรุ่น อยู่ในสนามมี on fire มึงจะวัดด้วยหมัดหรือจะวัดด้วยเชิงแล้วก็คนละรุ่น อยู่ในสนาม we on fire
โอเค ทุกคนเคลียร์ตัวไก่เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 ตัวนะ มาเคลียร์พวกของขอบ ID หลักต่อ สรุปใช้เวลาไปไม่ถึง 3 ชั่วโมง ไม่ถึง 2 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคน ประมาณ 2 ชั่วโมงพอดีนะครับ ชั่วโมง เกือบ 2 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> อยู่ประมาณ 5 นาทีอะไรเงี้ย ชั่วโมง 55 นาทีอ่ะนะครับ แล้วก็ตำแหน่งยืนที่ได้อ่ะ อันนี้ผมจะบอกนะ ถ้าแบบเจอโจ๊กแล้วตำแหน่งยืนมันดีอ่ะ แม่งจบไว E 2 ครั้งได้เลยนะครับ อย่างที่เห็นในคลิป เดี๋ยวผมเอาลงให้นะครับ ในคลิปเลย ถ้าได้ตำแหน่ง มันจะมีตำแหน่งแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย ยืนอยู่ 4 คน ถ้านับจากข้างบนนะ 1 2 3 4 ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งไหนวะ ตำแหน่งแรกเนี่ย เหี้ยสุดแล้ว ไอ้อยู่ข้างบนเพื่อนอะ เหี้ยสุดแล้ว อันดับ2ก็คือ ขอโทษขอไปคำหยาบนะทุกคน ตัวสุดท้ายเลย ยืนต่ำสุด ถ้าจะดีสุดเลย ถ้าอยากจบ S โจ๊ก S โจ๊กได้อะ สำหรับผมนะ ผมจะจบได้เลย ก็คือตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ยืนอยู่กลางอะ จบ S โจ๊กได้ทุกรอบครับทุกคน แล้วแบบเล่น Hotel เนี่ย ได้ตำแหน่งนี้บ่อยมากนะครับ 2 ตำแหน่งนี้ได้บ่อยมาก แต่ว่าเล่น H Road นะครับ ผมได้ตำแหน่งตัวสุดท้ายอย่างเดียวเลย ตัวล่างอย่างเดียวเลย แล้วมัน E โจ๊กยากมากนะครับ ตำแหน่งนี้คือยากที่จะได้ S จากโจ๊กนะครับ ถ้าได้ตำแหน่งยืน ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย ตำแหน่งล่างๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งอยู่กลางๆ 2 ตัวกลาง คือ E ง่ายครับ ได้ S โจ๊กทุกรอบนะครับ สำหรับผมนะ ตามนั้นเลย มันก็เลยแบบจบเร็วหน่อย เพราะว่าผมได้2ตำแหน่งนี้บ่อยมาก ตำแหน่งยืนน่ะ มันสำคัญจริงๆนะเว้ยทุกคน การลงดันตำแหน่งยืนใครบอกไม่สำคัญ อันนี้ผมขอเถียงนะครับ คือสำคัญจริง ตำแหน่งยืนน่ะนะครับ มันช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นประมาณนั้นเลย โอเค น่าจะหมดแล้ว ขายหมดแล้วนะครับ แล้วก็ความโชคดีในคลิปนี้ก็คือได้กันแตกมาถึง2ใบนะ แล้วก็โชคร้ายอย่างหนึ่งคือ ลงไป30รอบได้ใบบวกมาแค่14ใบ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำ เฉลี่ยก็ลงประมาณ 2.2 ครั้งหรือเปล่า ประมาณ2ครั้งอะ ได้ใบหนึ่งอะ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับใบบวก แล้วก็พวกขอบฟ้าขอบเขียวนี่ออกยากมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวก่อน ID หลักนะครับ เดี๋ยวมานับทีหลังแล้วกันเนาะ นับ ID ไก่ก่อนเลย ID นี้ 400,000 ครับ ID นี้ 380,000 เป็นเท่าไหร่ 780,000 ครับ ID นี้อีก 400,000 780,000 เป็น 1.1M 1,180,000 ครับ แล้วก็ ID หลักได้มาอีกประมาณเกือบ 600,000 นะ 1,180,000 ก็เติมเข้าไปอีก 10,000 1,170,000 ก็เติมเข้าไปอีก 6 1,770,000 ครับทุกคนประมาณนั้น M ล้วนได้มาทั้งหมด 1,770,000 นะ ตีไป 1.7M ก่อนแล้วกันนะ กลมๆนะครับ 1.7M นะ แล้วก็ สุ่มแก้ว 25 อันครับ แล้วก็เหรียญแก๊ง 12 เหรียญครับ 10,000 70,000 อ่ะ ตีไปแล้วกันเป็น 1.8M นะครับ รวมเงิน M เมื่อกี้เป็น 1.8M ครับ สำหรับของจิปาถะที่ได้มา แล้วก็ใบบวก 14 ใบ ใบบวกใบเท่าไหร่ 15K นะครับ 15K มีคนรับอยู่ ได้มาอีกประมาณ 170,000 180,000 อ่ะ ตีไป 180,000 แล้วกันนะครับ กันแตกเท่าไหร่วะ กันแตกน่าจะประมาณ 380K นะครับ ตีไปก่อน 2 ใบก็ 760,000 ดิ ประมาณ 760,000 ใช่ไหม ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ เบลอแล้วตอนนี้ลงดันจนเบลอแล้ว แล้วก็บวกอันนี้เข้าไปอีก 100,000 700,000 800,000 900,000 อ่ะ ตีไป 900,000 นะครับ 900,000 บวก 1.8M 2.7M ครับ 30 รอบ Hotel ใช้เวลาลงไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงครับ 30 รอบ ได้มา 2.8M ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่า rate ใบบวกของ Hotel มันน้อยอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้ซีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกฮาเลมกับ H Road ถ้าได้แค่ 14 ใบ อันนี้คือไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะว่า H Road กับ Harem เนี่ย ปกติมันได้เยอะกว่า Hotel อยู่แล้วนะครับ rate ใบบวก อ่ะ ตามนี้ครับ ก็รวมๆเนาะ ประมาณ 2.8M เอ้ย 2.7M นะครับ 30 รอบ 2 ชั่วโมง เอ้ย ถือว่าได้เยอะนะ 2 ชั่วโมงเองนะ ก็ถือว่าโอเค โอเคเลยครับ โอเคในระดับเกือบดีมากเลยนะ เกือบดีมากด้วยซ้ำนะสำหรับผมนะ แค่ 2 ชั่วโมงอ่ะ ได้มาตั้ง 2.7M อ่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไม่แย่ สำหรับวันนี้เคลียร์คลัง EP นี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผม ฝากด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับใครที่ไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามีคนไม่ชอบเรามากแค่ไหนนะครับ <laughs> โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม หรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวจัดให้แน่นอนครับผม ไปแล้ว